สวัสดีนะครับชาวเจ้าเกมเมอร์เพียวพีชแนลด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัส R V นะครับที่ว่าอยู่ในคลิปของเพื่อนผมนะครับก็ดูันเลยนะครับแจกนะครับอาจจะไม่ชัดที่หนึ่งเขาก็ของเพื่อนผมนะครับที่สอง Everybody knows that I'm breaking down Everybody knows I ain't faking now Everybody knows my heart's faking now Yeah, she hates me now I made mistakes but now I don't ever wanna be alone I don't really ever feel at home On my own In the zone That's the only way I know Feeling low About to blow back up Here i never let the doubt creep in Gotta อ้าคลิปนี้ไม่ให้ดูฟรีนะครับอย่าลืมกดไ like, ลค์ข้าหน้าหนึ่งไลค์นะครับถ้าคนที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมจะทำคลิป เดี๋ยว่าเอาคลิปของเพื่อนนะครับมาใช้ให้ทุกคนดูนะครับเพื่อนผมมาขออนุญาตเพื่อนผมแล้วนะครับเพื่อนผมทําคลิปนะครับแต่ไม่ได้ทํา youtube ครับทําคลิปส่งมาให้ผมนะครับไปกันเลย yeah, I, I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. Thoughts get away now, I got better things to do, picking fate now I just wanna be the best, call me great now, I don't know if I'm okay or insane now I remember better days on the playground, hoping I can find my way, even when I'm feeling down I fight, even when I don't know what is right I'ma pick a side, and I'ma take pride, I will decide my fate in God Will never let them tell me who I am, if you try to shake me I'll be damned Planning on the ground is where I stand, never give up, that was always the plan เอาแค่ห้าสิบพอนะครับ นี่ครับกบแล้วนะจบแล้วนะครับอ,อดูยาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะตีดลิาสิ์นะครับยังกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ถ้าผมอารงแสแซงว่าผมเอาลงอยู่นะครับถ้าผมไม่อาลงก็ไม่อาลงนะครับแต่ คลิปนี้นะ่าจะเอาลงอยู่นะครับอย่ลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าคนที่เข้ามาใหม่นะครับไป